ส้มตำคุณปุ๊กก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับให้เยอะมากนะครับคุณเยอะปุ๊กปริมาณเยอะมากเลยครับไปเลยครับ โอเค แล้วก็จะมองตังเกียวกี่
Tặng rồi chưa chưa chưa.
โอเค ลดมะละกอลงนิดนึงนะครับ
100 gram.
โอเคครับไปเลยครับ โนเหียวไม่เข้าใจครับ ลูกค้ากำลังทยอยเข้ามาครับ ดูลูกค้าครับ Xin chào 600 người nha, xin chào นี่ครับวิตเตอร์งอบครับวิตเตอร์งอบ นี่ Quán bán ở đâu à? Nói Bảo Văn Thuần, Bảo Văn Thuần nha. Cà phê Bị Đắm nha. Việt Nam, Việt Nam. Muốn ăn vừa vì bếp tam và ăn luôn nha. Bếp tam và Bảo Văn Thuần rồi. Muốn ăn vị bếp tam vào luôn. นี่ครับคุณปุ๊กก็จะมาขโมยแตงกวาแล้วครับคุณปุ๊กรีบขโมยแล้วครับ
ให้ครัวย่างนะคะ มีครัวย่างกับครัวส้มตำนะคะ
โอ้ ผมปรับกล้องแป๊บนึง
Đụng chạm nó, đừng đụng chạm nó, từ giờ đến Tết đừng đụng chạm đến nó là được. Để nó vô lại mình đi.
หัวสะอาดสะอ้านครับไร้คลังเราลง ออเดอร์ไหมครับออเดอร์ไหมมา
Này bơi lấy bún tươi này bơi.
ขนมจีนหนูขนมจีน หมูเตยหมกฟัง
Giảm
นี่ครับน้องแดบ ดูครับ หน้าเหมือนแบ่หน้าคือแบ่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 
Con dê à?
เห็ดฟาง ที่นี่จะใช้เป็นหอมแดงเล็กนะครับหอมแดงเล็กจะทำให้ต้มยำหอมอร่อยครับน้ำหวาน ข้าวหุงข้าวผัดครับ นี่น้องอ้วนครับน้องอ้วนผู้น่ารัก ครับกักแดบๆเนี่ยกักเดินเดี๋ยวแดบๆเนี่ย ชิ้นครับ
Yeah.
โอเค
Chín.
หมูย่างครับ ข้าวหมูย่างแท้ๆเลยนะครับ น่าทานไหมครับน่าทานไหมครับ Đẹp trai lắm.
Đâu rồi? Bú cờ.
โปลิปปุ๊ก โปลิปโปลิป หัวสะอาดสะอ้านนะครับ คือส่วนของยำ นี่เชฟก็มีเมนูแกงขี้เหล็กนะครับ กินข้าวกับแกงขี้เหล็กแซ่บหลายแซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปตรงหัวมุมจะมีสาม จุด3จุดนะครับ แต่เศร้า
Chỉ nước.
อิดนึก
Nước tôi dùng.
โอเค ลูกค้าขอน้ำเพิ่มครับ
Ăn với bún lúc nãy ăn.
กินจะหมดแล้วครับ ขอน้ำเพิ่ม กินกับขนมจีนอีก สะดวกสบาย
Coi có nhiều người không?
ทำจำเงยเลย ดีก้อยเจ้าดีก้อยดีก้อย ดีก้อย
Nhà có trên YouTube kìa.
YouTube YouTube
Hello everyone.
Nói tiếng Thái.
ขอบคุณค่ะ
Gửi số cho bạn đây.
Nói tiếng Thái.
สวัสดีค่ะ
ฉันเป็นบ้า
ปิด
Gửi số qua rồi, coi vô coi.
ฉันเป็นบ้า Đúng rồi.
Số này bạn qua
ฉันเป็นบ้า
vô ăn đi.
ฉันเป็นบ้า
จานปิดฟ้า
Đúng rồi, ฉันเป็นบ้า.